สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ วันนี้มาเล่นกับน้องใบบุญตอนเย็นนะคะ Good evening everyone. สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ ดูน้องใบบุญเพิ่งตื่นนอนนะคะ เนี่ยค่ะ อาการของเด็กน้อยนะคะ เนี่ยเนี่ย <laughs> สายหัวสายหัว เพิ่งจะตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนรอรับพ่อนะคะ พ่อไปตัดอาหารนะคะ ไปไปตัดหญ้าเพิ่งมาถึงนะคะ น้องตื่นนอนก็ประมาณนี้นะคะ โอ้อาปากหาเงินหานมเหรอคะ เป็นไรลูกเป็นไรคะ กินนมเหรอลูกลูกไปกินกับแม่เหมยแล้ว รอยกินนมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำให้น้องใบบุญกินก่อนนะคะ เอาน้ำให้น้องดื่มตอนเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะดื่มน้ำให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ หนูดื่มน้ำอร่อยไหมคะ หนูดื่มน้ำน่าอร่อยไหมคะ ตื่นขึ้นมาได้กินนมแล้วก็ต้องดื่มน้ำนะคะ แม่เหมยแม่แม่เหมยจะดูแลฮะว่าเป็นน้ำอะไรนะคะ จะเช็คดูก่อนนะคะ เช็คลูกกินน้ำ โอ้ยอยากกินกับลูกด้วยนะคะ นี่อ่ะ กินไม่เยอะนะคะ อร่อยไหมลูก กินน้ำน่าอร่อยมากเลยนะคะ เฮ้ยอย่าลูกแตกหมดเลยทุแตกหมดแล้ว อย่าลูกอย่าติดตักน้ำลูกตักน้ำค่ะ ตักบนสูงให้แม่แม่ดูหน่อยแล้วลูกแล้ว ตักแล้วบนสูงโอ้ เด็กดื้อก็ประมาณนี้นะคะ โหวิ่งไปรับพ่อหรือเปล่า เห็นรถพ่อนะคะ ได้ยินเสียงรถพ่อแล้วนะคะ ถอยไปให้พี่กาลเกตก่อนนะคะ ดูวิ่งน้องใบบุญวิ่งรับเลยนะคะ ดูนะคะเร็วมากเลยนะคะ โอ้ อ้อมคอกเลยนะคะ ดีใจและดีใจพ่อมานะคะ ดีใจที่พ่อกี้มาถึงนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะยุงเยอะมากเลยนะคะ พี่ขาวพี่ดำก็วิ่งมารับพ่อกี้เหมือนกันนะคะ โอ้ใบบุญจอมซนของเรานะคะ อยากออกนะคะ อยากออกแรงนะคะ ออกไปได้ลูกแฉะมากเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยแฉะนะคะ พ่อก็เอาลงให้น้องกาลเกตทานกินก่อนนะคะ เอาให้น้องกาลเกตก่อนแล้วก็ให้แม่เหมยนะคะ ส่วนพี่มัมพ่อขุนช้างแล้วก็น้องบัวตองอ่ะพ่อกี้เอาแล้วให้แล้วนะคะ มาจากพี่มัมพ่อขุนช้างแล้วก็น้องบัวตองแล้วนะคะ เอาให้เสร็จเรียบร้อยก็เลยมาถึงคิวสุดท้ายแล้วนะคะ ของเจ๊เหมยกับ น้องกาลเกตนะคะ
ลาวาข้างแล้วว่ายังไงลาวาข้างแล้วว่ายังไง
เรากอดพ่อนะคะ
แล้วก็ลาวาข้างแล้วว่ายังไง พัดเขาโอ้ย
ให้กำลังใจพ่อกี้นะคะ ดูน้องใบบุญของเรานะคะ ความดื้อความซนนะคะ ไม่แพ้ใครเลยนะคะ กินด้วยนะคะ กัดกินด้วยนะคะ จะพาไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวควานหมวยจะพาไปเยี่ยมชมพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วก็พี่หม่ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คือพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ ยืนกินอยู่ตรงนี้นะคะ อาการตกมันก็เหลือนิดเดียวนะคะ เนี่ยออกนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จะหายเป็นปกติแล้วนะคะ ดูนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ ตกมันบ่อยนะคะ น้องบัวตองก็อยู่นู่นนะคะ น้องมุกน้องบัวตองอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นะคะ มาดูพ่อใหญ่ขุนช้างทานอาหารเย็นนะคะ กินอาหารตอนเย็นๆนะคะ พ่อใหญ่ของเรานะคะอายุเยอะที่สุดในครอบครัวของเรานะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ นะคะยังแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะคะเพราะว่าควานเลี้ยงเอาใจใส่ดูแลดีมากเลยนะคะ เป็นพ่อใหญ่นะส่วนพี่มัมอยู่ตรงนี้นะคะอยู่กับสาวๆเลยนะคะอยู่กับน้องเพลน้องดอกคูณนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพี่หม่ำกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่หม่ำของเราอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่กับดอกคูณแล้วก็พี่แพรนะคะ อยู่ด้วยกันสามเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ ควานไม่อยู่เราไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ดูไกลๆนะคะ มาม มามครับ เนี่ยคือพี่หม่ำนะคะ คือเมื่อเมื่อวานเอาไปผูกไว้ข้างหลังบ้านนะคะพอดีแฉะมากนะคะก็เลยย้ายมาผูกตรงนี้นะคะตรงนี้ไม่แฉะนะคะ อยู่ที่โน้นแฉะมากเลยนะคะ วานฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ก็เลยพาพี่หม่ำมาผูกไว้ตรงนี้นะคะ ครับกันลูก ไม่ครับนะคะ กินหญ้าอยู่นะคะพ่อกี้กำลังเอาหญ้ามาลงเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะน้องเขาน้องสองเชือกก็นั่งเอ้ยก็ยืนกินอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ทุกเชือกอยู่ที่สวนช้างวังทองของเรานะคะไม่เคยอดเลยนะคะกินอาหารครบทุกมื้อนะคะแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกเชือกนะคะ จะพาไปดูน้องบัวตองของเรานะคะ มาดูพี่หม่ำแล้วนะคะทุกเชือกเห็นทุกเชือกนะคะได้กินได้อยู่สบายนะคะ ต่างคนต่างกินนะคะ ไม่รบกวนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพาไปดูน้องบัวตองกันนะคะ อยู่ใกล้ๆแม่มุกนะคะ เนี่ยค่ะน้องอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากวักเรียกแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีจ้านี่คือน้องบัวตองของเรานะคะโอ้สวัสดีจ้าที่สวยสวัสดีจ้าเดี๋ยวให้รางวัลนะคะ โอ้ให้ยาแล้วนะคะ นี่คือน้องบัวตองของเรานะคะ วัยสิบปีเข้าสิบเอ็ดปีนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่น้องอยู่ไม่ค่อยแฉะนะคะ น้องจะอยู่สูงหน่อยนะคะ ไม่ค่อยแฉะนะคะ น้องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ จะได้มียอด sub เยอะๆนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ เราไปด้วยน้องน้องบัวตองของเรานะคะ กินอาหารเย็นนะคะเนี่ยหญ้าสวยมากเลยนะคะ น้องอ้วนแล้วนะคะนี่ค่ะดูเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่อ้วนเนื้อหนังสวยมากเลยนะคะ ถูให้ทุกวันเลยนะคะ น้องรู้สึกว่าจะอ้วนท้วนแล้วนะคะ บัวตองนะ นี่ค่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ น้องอยู่นี่แล้วสบายแล้วนะคะ มีทั้งหญ้ามีทั้งสับปะรดมาให้ทานนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next video. สวัสดีค่ะ.